ที่พูดขึ้นนี่ก็คือธรรมนี่คือวินัย ไม่ได้ไม่ได้เอาทิฏฐิมานะ ความอยากเด่นอยากดังออกมาเสนอหน้าไม่มี นี่ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ในภาคปฏิบัติยิ่งเทศกาลเข้าพรรษา เป็นเทศกาลที่เราจะต้องเข้มงวดกวดขันตัวเอง สอนจิตใจตัวเองให้ได้ อย่าเอาความชอบ ของตัวเองนั้นมาออกหน้าออกตา การฝึกฝนอบรมอบนิสัยตัวเอง มันก็ขึ้นอยู่ที่เราเองที่จะฝึกฝน ครูบาอาจารย์ก็ให้แต่ได้ให้ได้แต่เพียงคำบอกคำสอนชี้แนะแนวทางถ้าเราไม่ปฏิบัติ ไม่ทวนกระแสจิตไม่บังคับจิตมันก็ไม่มีผลใดๆหลวงปู่บังคับจิตจนนั่งสละตาย จิตมันไม่ยอมมันก็เสือกกระสนดิ้นรนมันกลัวเป็นกลัวตายนั่นเห็นไหม ถ้าเราไม่สละเป็นสละตายไม่บังคับมัน เราก็ถอนออกจากคุณงามความดีที่กำลังประพฤติปฏิบัติ เราจะเชื่อมันเหรอ โอ้ออกเถอะออกเถอะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้วจะตายจะตายแล้วจะตายแล้ว ค่อยปฏิบัติไปก็สมมรรคสมผลได้เห็นไหมล่ะ จะเชื่อมันเหรอ ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเหรอ หลวงปู่เชื่อพระพุทธเจ้าไม่ได้เชื่อจิตอีก เพราะจิตมันไม่ใช่เป็นของเรานี่ มันจะมาสับสอมันก็สับสอแต่เรื่องเร็วๆซ้ำๆเรื่องที่เป็นบาปอกุศลถ้าจะมันถ้าจะให้มันมาสับสอเรื่องบุญเรื่องกุศลไม่มีทางไม่มีทาง พวกนี้ไม่คิดเรื่องที่ดี เพราะมันชั่วมาหลายภพหลายชาติเนี่ย จะให้มันปรุงแต่งทางด้านดีเป็นไปไม่ได้มีแต่ฝืนมัน โลกว่าดีเราว่าไม่ดี ความคิดนี้ว่าดีเราว่ามันไม่ดี นั่นแหละทวนกระแสมันดิ มันก็ไม่ยอมดิอ้าวเหมือนที่เราอยู่ภูมินะ ปฏิบัติไปปฏิบัติไปเนี่ย บารมีท่านไม่ถึงหรอกเห็นไหมล่ะจิตมันนะมันหลอนเรานั่น ศึกขาลาเพศไปซะ ไปสร้างบารมีใหม่ ไอ้ทำกฐินทำผ้าป่า ไปกราบครูบาอาจารย์ประพฤติปฏิบัติทางโลก เพื่อสั่งสมอบรมบารมีสักพักและค่อยกลับเข้ามาใหม่เพราะเดี๋ยวนี้บารมีไม่ถึง บารมีไม่พอ ปฏิบัติไปก็ตายฟรี เสียแรงเปล่า ไม่มีประโยชน์ เห็นไหม มันก็ซิบกระซาบ มันเทศโปรดหลวงปู่อยู่ภูมินะ แล้วก็โอ้ใช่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 เห็นไหมล่ะตอนแรกก็ค่อยตามมัน เห็นตามมัน คงเป็นอย่างนั้น เพราะนี่บวชมาก็ หลายปีแล้วก็ยังไม่สามารถทรงมรรคทรงผล ไม่เห็นอาจเห็นธรรมถูกต้องถูกต้องว่าก็เพราะบารมีท่านไม่ถึง ศึกขาลาเพศไปแล้วก็ไปสร้างบุญทั้งโลกแล้วค่อยกลับเข้ามาใหม่เห็นไหมล่ะ พอมีสติปั๊บเฮ้ย เมื่อกี้กูหลงกลใครวะเห็นไหมล่ะ พอดูปั๊บ พวกพญามารกับพลมารเต็มแล้วรอบเมืองใจแล้ว ใจตัวเดียวสู้ สละตาย เห็นไหม ไม่งั้นก็เอาตัวเองไม่ตลอดรอดฝั่ง อ๋อถึกเหรอไม่มีทางกูไม่ไปกับมึงอ่าเริ่มเริ่มเลยเรานี่พอได้สติกูไม่ไปกับมึง บอกกูตั้งใจแล้วว่าบวชมาครั้งนี้เอาดีไม่ได้ตายซะถ้าไม่สามารถสมมรรคสมผลตายเลย จิตมันก็ไม่ยอม ไม่ถึงหรอก นั่นเพราะท่านนี่ไม่ไอ้บารมีไม่ถึงไม่สามารถสมมรรคสมผลถึงไปซะไม่ เอาไม่แล้วถ้าไม่จะเอาให้ท่านตายตายก็ตายจิตมันก็ปั่นป่วน มันก็รีดมันก็เอามือมารีดตับไตไส้พุง เห็นว่าเยี่ยวลาดขี้ไหลคานขี้คานเยี่ยวเจ็ดวันเจ็ดคืนเห็นไหม ถ้าเป็นพระรูปอื่นหรือเป็นคนคนอื่น แพ้แล้วตั้งแต่ก้าวแรกหรือยกแรก สำหรับพระรูปนี้ไม่มีทางกูกับมึงจะอยู่ร่วมโลกตายไปข้างหนึ่ง นั่นถ้ากิเลสไม่ตายก็กูตาย ซัดกับมันอย่างนั้น ถ้ากูไม่ตายมึงตายแน่ เอากูให้ตายนะ กูจะไม่ตามความคิดนึกตึกตองของพวกมึงอีก กูจะเชื่อพ่อกูโดยถ่ายเดียวคือพุทธเจ้านี่เห็นไหมล่ะซัดกันอยู่อย่างนั้นเจ็ดวันเจ็ดคืน อยู่ที่ภูเมืองนั้น จริงจังขนาดนั้น นี่แหละว่าทวนกระแสจิตทวนกระแสโลก ผลสุดท้ายมันก็แพ้เราแต่เราสรุปให้มัน สุดโต่งเรานี่ พอเห็นอย่างนี้ปั๊บ มีหมู่มีคณะมาบอกว่าจะไปบังคับจิต มีบาตุกามาถามธรรมก็บอกว่าครูบาอาจารย์สอนอย่าไปบังคับจิตปล่อยจิตไปตามนั้น เพราะจิตไม่ใช่เราวางมันมันจะวางได้ยังไง จ้างมันก็ ไม่ให้เราวางมันง่ายๆวางมันได้ยังไงถ้าบังคับมันไม่ได้หลวงปู่จะถาม จะวางมันได้ยังไง ถ้าบังคับมันไม่ได้จะวางมันได้ยังไง ต้องบังคับมันให้ได้ เมื่อบังคับมันได้แล้ว มันก็สะอิกสะเอียน สลัดปัดทิ้งทันทีทันควัน นี่ของจริงเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าจะปฏิบัติแล้วตามจิตตามใจ เละตุ้มเปะ โกหกทั้งเพ ไม่มีในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า มรรคแปดไม่มีศึกษาดูที่ มีบทบาทข้อไหนให้ตามจิตอะ ไม่มีนี่ มีแต่ฆ่าจิต ทำลายจิต ทิ้งจิตเผาจิต นักปฏิบัติต้องเป็นอย่างนั้น ไหนจะบอกว่าตามมันตามมัน มันก็อยู่อย่างนี้ ไปมาก็มันก็สั่งไปมีผัวก็ไปมีผัว ไปมาก็สารพัดไปมีเมียก็มีเมียมันสั่งไปก็ไป อย่าไปบังคับมันว่าให้มันสบายซะนี่เห็นไหมล่ะมันสบายทางสบายทางเปรตทางผีนี่แหละพวกปฏิบัติธรรมไม่รู้ของจริง ปฏิบัติธรรมตามใจของตัวเองไม่รู้พระสัทธรรมไม่รู้ธรรมไม่รู้วินัย บางทีก็ว่าตัวเองเป็นพระอริยะมันก็มีแต่พระอริยะพระอริยะไม่มีที่ เราไม่เคยเป็น ตั้งแต่ครองฆราวาสโน่น โลกว่าดีเราว่าไม่ดี โลกว่าเลิศเราว่าไม่เลิศ โลกว่าประเสริฐเราว่าไม่ประเสริฐ โลกว่าสุขเราว่าทุกข์ โลกว่ามีเมียมีลูกมีความสุข หลวงปู่ว่ามีเมียมีลูกมันมีความทุกข์เป็นทุกข์ล้วนๆทุกข์ทั้งนั้น พอได้มาก็เสียไป มีเงินมีทองก็มีความสุขทั้งโลกแต่หลวงปู่ว่ามีความทุกข์ เพราะตายแล้วมันเอาไปไม่ได้ หรือเวลามีตนขโมยไปสูญเสียไปก็ทุกข์อีก หลวงปู่อยู่ทางโลกช่วงนั้นหลวงปู่เป็นอย่างนี้นั่นเรียกว่าทวนกระแสโลกเพราะหลวงปู่ศึกษาดูในพุทธประวัติ ว่าทำไมพระพุทธเจ้า เวลาที่ลอยถาดเนี่ยตั้งสัตธิฐานว่า จะเป็นพระพุทธเจ้าก็ขอให้ถาดทองลอยขึ้นเหนือน้ำ ใช่ นั่นคืออุปมาอุปไมยแต่พอเราดูปั๊บศึกษาปั๊บเป็นการทวนกระแสโลก เหมือนสอนเราเนี่ยว่านี่ โลกว่าดีเราอย่าว่าดีนะ โลกว่ามีความสุขเราก็ ว่ามันไม่สุขมันมีแต่ความทุกข์กลับกัน กลับกับทางโลกเขาอะ นี่จึงจะสามารถทรงมรรคทรงผล และทำจิตตภาวนาได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ได้ เทศกาลเข้าพรรษายิ่งเข้มงวดกวดขันมีเวลา ถึงจะเวลาสั้นๆในเทศกาล วันพระแปดค่ำสิบสี่สิบห้าค่ำก็ตาม แต่ก็มีเวลา ตั้งใจเอานี่ในช่วงก่อนนี้มันไม่มี คนใจแล้วก็ทำมาหากินกันไปตามโลก เพราะเราไม่ได้ทวนกระแสโลก เราไม่ได้ว่านะทางโลกแต่ผู้หวังมากหวังผลหวังหลุดหวังผลต้องทวนกระแสโลก พวกเรามันอยู่ทางโลกอยู่มีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบ เราไม่เข้าไปก้าวก่ายเราแต่พูดถึงเรื่องธรรมะ นักปฏิบัติต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าสอนกันให้ตามกระแสโลก นี่ทวนกระแสโลกเหมือนพระพุทธเจ้าลอยถาดทอง แบบนี้พระพุทธเจ้าจะมีอยู่กี่ล้านล้านพระองค์ก็ทวนกระแสโลกเหมือนกันหมดเพราะธรรมะอันเดียวกัน เวลาลอยถาดทองนี่ที่พระองค์จะตรัสรู้แต่ละพระองค์แต่ละพระองค์ก็ต้องลอยถาดทองเหนือน้ำเทินน้ำ ทวนกระแสน้ำ แล้วไปซ้อนกันอยู่งั้น ไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใดที่จะลอยถาดทองแล้วก็ไปตามกระแสน้ำ สอนพวกเราเพราะเป็นธรรมะอันหนึ่งอันเดียวกันสอนให้พวกเรานี้ทวนกระแสโลก การปฏิบัติธรรมจึงจะสามารถทำให้จิตใจชุ่มเย็นได้ไม่ไปตามโลก บังคับจิต ให้มันอยู่ให้มันหมอบ พละกำลังของใจก็จะเกิด